สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะรางกระดุมนะคะ หรือว่ากุ้นรางกระดุมผ้ากันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตัดผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างสองยาวสองนิ้วนะคะ แล้วเราก็จะวางให้ตรงรางกระดุม เราจะวางทะแยงอย่างนี้ค่ะ ให้ตกผ้าเกลียนเฉลียง ต้องปูกาวด้วยนะคะ อัดด้วยกาวด้วย ชิ้นที่เราจะใช้เจาะรางกระดุม อันนี้จะใช้คนละสีให้ให้ดูค่ะ จะได้ได้เห็นมองเห็นชัดเจนนะคะ เราจะใช้เวลาเราวาง ตรงที่ตกเกลียนเฉลียงตรงนี้จะอยู่ตรงนี้ค่ะ สมมติว่านี่เป็นรางกระดุมนี่รางกระดุมนะคะ เราก็จะวางอย่างนี้ค่ะ เราก็จะตกตรงนี้พอดี เอาด้านที่ถูกประกบกันนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ สอดเขาเข้าไป เทียบกันเลยค่ะ ปรับได้ให้ถี่นะคะ พอถึงตรงเลี้ยวเราก็ปักเข็มลงไปแล้วก็หมุนเลยค่ะ ยกตีนผีขึ้นแล้วก็ใช้หมุนค่ะ ใช้ได้ถี่ นะคะ ง่ายๆค่ะ ง่ายๆสไตล์ช่างก้อย อย่าไปมองที่สีได้นะคะ เพราะว่าที่ใช้คนละสีกัน เพราะว่าเราจะได้มองเห็นค่ะ ทีนี้เราก็จะมาตัด มาใช้คลิปค่ะ คลิป ปลายกรรไกรจะต้องคมหน่อยนะคะ คลิปเนี่ย เราใช้คลิปนะคะ ระวังอย่าให้โดนเส้นด้ายนะคะ เดี๋ยวเขาขาด คลิปให้สุดเลยค่ะ เกือบถึงเส้นด้ายแต่ไม่โดนเส้นด้ายนะคะ แล้วก็กลับ พลิกเข้าขึ้นมา ฝั่งนี้ อย่าไปมองสีนะคะ เพราะว่าใช้คนละสีเพื่อนๆจะได้มองเห็น กระดุม ก็จะพลิกขึ้นมา ตะเข็บ ตรงนี้ พลิกเลยค่ะ เข็มหมุดปักเข้าไว้เลยนะคะ เข็มหมุดปักเข้าไว้ ทีนี้เราก็จะมาเย็บ ไม่ต้องย้ำนะคะ อ่า ตรงนี้เราเดินใช้เดินผ่านนะคะ ไม่ต้องย้ำเขา ปรับได้ให้ให้พอสวยค่ะ เพราะแต่เมื่อกี้เราเย็บถี่ไปแล้วเราปรับได้ พอสวยนะคะ ตัดเลยค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้เรามาพลิกฝั่งนี้เหมือนกัน ตะเข็บผลักเข้าออกไปนะคะ อย่าให้เข้ามาฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะนูนไม่สวย อย่างนี้เลยจ้ะ ปัก ไม่ต้องย้ำนะคะ ใช้เดินผ่านไปเลยค่ะ ไม่ต้องย้ำ ถ้าย้ำเดี๋ยวเขาเป็นก้อน อ่า ตรงมุมนี้เขาเขาจะเป็นก้อนค่ะ ตรงนี้ ถ้าเราย้ำนะ ได้แล้วค่ะ อย่าไปมองสีด้ายนะคะ เห็นตะเข็บตรงนี้ไหมคะ เราจะปัดเขาเข้าไป ปัดมาทางนี้ค่ะ ก็เย็บแบบเดินผ่านนะคะ ไม่ต้องย้ำ เขาเดินผ่านไปเลยค่ะ ถอดเข็มกดออกไป ฝั่งนี้เหมือนกันค่ะ แล้วเราก็ไปรีดนะคะ ไปรีดกันค่ะ ไปรีดมาแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาตกแต่งข้างล่าง อ่า ด้านในเขานะคะ แล้วก็จะตัดเขาออกไป ให้เหลือประมาณครึ่งนิ้วค่ะ อันนี้ด้านในนะคะ ตัดเขาให้สวยหน่อย ติดให้เขาสวยนิดนึง ก็อยู่ข้างใน ไม่มีคนเห็นแต่ว่าเราเห็นนะคะ เราทำเองแล้วก็ให้สวย เราจะได้หยิบจับชิ้นงานไหนเราจะได้ออกมาดี เสร็จแล้วค่ะ เจาะรางกระดุม ง่ายๆ สไตล์ช่างก้อย ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ